ครับเวลาตี 4พอดีนะครับ ผมเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วนะครับ ที่อุณหภูมิปากปล่อง 80 84 85 84 85 นะครับ สวิงอยู่ถึง 86นะ85 องศา ตามคำแนะนำและทฤษฎีเนี่ยถ้าไม่มีการวัดอุณหภูมิภายในเตาเลยเนี่ยเราจะเก็บ 85 ถึง 150 ใช่ไหมครับที่ทำกันอยู่ แต่ว่าโปรดสังเกตนะครับว่าอุณหภูมิ ที่ เหนือพื้นเตาขึ้นมา 15 เซนติเมตรเนี่ยยัง เป็นแค่ 109 หรือ 108 เห็นไหมฮะ110 109 110 องศา อันนี้บอกอะไรครับ อันนี้อธิบายว่า ทำไม ตอนเราเผา ฟืนเปียกถึงได้น้ำส้มควันไม้มากกว่า เราทำฟืนแห้ง เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเป็นไม้แห้งการเผาครั้งที่แล้วของเราเนี่ยอุณหภูมิตัวนี้ จะอยู่ 250 แล้วนะครับ 250 ขึ้น แต่กรณีนี้เราเผาฟืนเปียก มันอยู่ที่ 109 หรือ 110 แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า ฟืนอยู่ข้างล่างมันยังไม่ แห้ง มันยังคายความชื้นอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปนมากับน้ำส้มควันไม้ถ้าเราเก็บที่อุณหภูมิ 85 กรณีไม้ดิบก็คือ มันก็มีน้ำผสมมาด้วยครับ แล้วก็ มีโอกาสว่ามันจะมีเมทานอลหรืออะไรต่างๆที่ปล่อยออกมารวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น กรณีที่เก็บน้ำส้มควันไม้ ที่ 85 ถึง 150 นั้นน่าจะใช้ได้เฉพาะฟืนแห้งเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นสมมุติฐานของผม ในกรณีที่ฟืนเปียกแล้วไปบอกว่าเก็บน้ำส้มควันไม้ได้เยอะ นั่นหมายความว่า กรณีฟืนเปียกนั้นน่ะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยไม่ใช่น้ำส้มควันไม้ที่ มีคุณภาพปลอดภัยนะครับ อันนี้คือสมมติฐานเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ชี้แจงให้เห็นด้วยชัดเจนว่าอุณหภูมิมันเพียง 109 เท่านั้นนะครับ ที่พื้นเตา ยังมีไม้ส่วนหนึ่งที่ ยังไม่แห้งด้วยซ้ำไปนะครับ ยังคายความชื้นอยู่ หรือยัง อยู่ในช่วงอุณหภูมิที่ ปล่อย สารคาร์บอนมอนอกไซด์ปล่อยเมทานอลปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ คลิปนี้สำคัญนะครับ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ